เอาท่านผู้ชมสวัสดีครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่างศักดิ์ซ่อมรถต้องใส่ใจซ่อมสีและตัวถังรถยนต์นะครับซ่อมเองทำเองถ่ายเองงานหนักงานเบาเราซ่อมได้จิ๊บจิ๊บ ครับท่านผู้ชมครับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับช่างศักดิ์ซ่อมรถต้องใส่ใจ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูวิธีการตัด ต่อ วงกบประตูรถ TOYOTA อัลติส กันนะครับว่า ขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำการเข้าเหล็กจะเป็นอย่างไรตามสไตล์ช่างศักดิ์ซ่อมรถต้องใส่ใจนะครับว่าขั้นตอนการทำงานของผมจะเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับเหล็กที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับไอ้นี้ตัวนี้เขาเรียกว่า เป็นบันไดนะครับตัวนี้เขาเรียกว่าบันไดนะครับ ก็จะมี เหล็กอยู่ด้วยกัน3ชั้นนะครับก็คือ ชั้นนอกนะครับ ชั้นกลางแล้วก็ชั้นในนะครับ จะมี3ชั้นด้วยกันนะครับ3ชั้นหลักๆนะครับท่านผู้ชม ตัวนี้ก็ แล้วก็จะมี คานนะครับ คานกันกระแทก คนขับนะครับตัวล่างนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชม อันนี้1ตัวนะครับอันนี้1ตัวนะครับนี่แล้วก็จะมีซับในอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็ แต่ละฝั่งจะมีซับในอย่างละตัวนะครับจะเป็น3ชั้นรวมกับพื้นนะครับพื้นชั้นหนึ่งแล้วก็ซับในตัวหนึ่งแล้วก็คานตัวหนึ่งนะครับ นี่นะครับอันนี้พื้นนะครับแล้วก็ ซับในนะครับแล้วก็คานนะครับคานกันกระแทกด้านหน้านะครับเข้ามาหาตัวถังรถนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ท่านผู้ชม ฟังนะครับว่า ผมจะเอาเหล็ก เข้าหากันได้ยังไงนะครับ สำหรับท่านผู้ชมที่ยังไม่รู้และติดตามช่องช่างศักดิ์ซ่อมรถต้องใส่ใจอยู่นะครับตอนนี้ การเตรียมงานผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมนี่ครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วนอันเสียก็เลาะออกไปแล้วนะครับอยู่ตรงโน้นนะครับท่านผู้ชมโน่นวางโน่นนะครับทิ้งไปแล้วนะครับ อันนี้ผมเป็นอันใหม่นะครับอันนี้ของใหม่นะครับวงกบก็ จะสวยเหมือนเดิมนะครับ เอามาดูวิธีการเอาเข้ากันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีคร่าวๆนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเหล็ก เหล็กที่มากับ หัวใหม่นะครับที่มากับวงกบตัวใหม่นะครับ มันจะมี2ชั้นนะครับมี2ชั้นตัวนี้ก็เหลืออยู่2ชั้นเหมือนกันนะครับช่างศักดิ์ก็ลอกแล้วแล้วก็มันจะมีซับในนะครับ ท่านผู้ชมเห็นไหมครับ แต่ผม นะครับมันจะมีซับในนะครับตัวใหม่ก็ต้องมีซับในแล้วก็ตัวนี้ก็มีซับในนะครับ ซับในตัวนี้เราไม่สามารถตัดต่อได้นะครับเพราะมันอยู่ด้านในนะครับมันจะทำการ เข้าเหล็กลำบากเราต้องทำการตัดออก เพื่อที่จะ ดึงเหล็กให้มันเข้าหากันเป็นฟันปลานะครับ ผมอธิบายให้ฟังคุณผู้ชมเข้าใจไหมครับ คือเหล็กชั้นนี้นะครับผมจะเอาเสียบเข้าด้านในตรงนี้นะครับ เหล็กชั้นนี้นะครับ ผมจะเอาเสียบเข้าด้านในร่องตัวนี้นะครับ มันก็จะเข้าไปอยู่ด้านในนะครับท่านผู้ชม ส่วนตัวนี้นะครับ มันจะขี่ด้านนอกนะครับตัวนี้จะประกบด้านนอกนะครับ ต้องประกบด้านนอกเท่านั้นนะครับ แล้วก็ คานตัวนี้นะครับมันจะมีรอยต่อนะครับตรงนี้ดีอย่างหนึ่งคือ มันมีรอยต่อ เราก็ดึงเข้าหากันแล้วก็ใช้รอยตะเข็บเดิมได้เลยนะครับ อันนี้ผมก็จะสวมเข้ามานะครับเดี๋ยวผมจะ มีรูปให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าการดึงเข้าผมทำยังไงนะครับ ส่วน ด้านบนนะครับ ด้านบนผมก็เตรียมงานมาแล้วครับนี่ เหล็กตรงนี้นะครับ จะประกบ มาตรงนี้นะครับจะประกบอยู่ด้านในนะครับ ตัวนี้ จะมาประกบอยู่ด้านในนะครับมันจะมี ช่องสี่เหลี่ยมอยู่นะครับเป็น center ของมันนะครับระหว่างตัวใหม่กับตัวเก่านะครับ ตัวเก่าก็จะมีนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับนี่มีสี่เหลี่ยมตรงนี้นะครับ แล้วก็ มันจะเข้ามาประกบกันให้พอดีนะครับนี่ ซับในตัวนี้นะครับ ซับในตัวที่2นะครับ ต้อง ยัดเข้าไปข้างในนะครับ ต้องยัดเข้าไปข้างในนะครับซับในตัวที่2ต้องยัดเข้าไปข้างใน จะอธิบายคร่าวๆนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็ได้เลาะแล้วนะครับ ปลายแหลมๆตรงนี้นะครับก็จะทิ่มเข้าไปตรงกลางนี่เลยนะครับท่านผู้ชม ทิ่มเข้าไปตรงกลางนี่เลย ตัวนี้ก็จะทิ่มเข้ามาข้างในนี้นะครับนี่ ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะครับอธิบายคร่าวๆเดี๋ยวท่านผู้ชมดูรูปท่านผู้ชมก็จะเข้าใจเองนะครับไปดูวิธีการเอาเข้ากันเลยครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับลักษณะการเข้าของเหล็กก็จะเป็นแบบนี้นะครับเป็นฟันปลานะครับ เหล็กชิ้นนี้ก็จะยัดเข้าไปด้านในนะครับตัวนี้จะออกด้านนอกนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเข้าด้านในนะครับตัวนี้ก็จะออกด้านนอกนะครับต้องเป็นลักษณะนี้นะครับ ด้านล่างนะครับก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ส่วนคานตัวนี้นะครับคานตัวนี้ก็ ลงด้านล่างนะครับตัวนี้ขึ้นด้านบน ตัวนี้ก็จะเสียบเข้า ตรงโน้นนะครับเริ่มใกล้เคียงแล้วนะครับ ตอนนี้ผมกำลังดึงเข้าอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูต่อกันเลยครับผม ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้วงกบนะครับ วงกบตัวนี้นะครับก็ได้เข้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับเข้าสู่ ตำแหน่ง เดิมแล้วนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ รูรอยนะครับเห็นไหมครับท่านผู้ชมครับเหล็ก2ชั้นที่มาอยู่ข้างในนะครับตรงนี้จะเป็น มาร์กนะครับให้รู2รูนี้มาตรงกันนะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็เข้าที่แล้วนะครับเข้าตรงแล้วนะครับ ด้านในก็เข้าเรียบร้อยแล้วนะครับใกล้เคียงแล้วนะครับผม หลังจากนี้ผมก็จะทำการยึดน็อตนะครับท่านผู้ชมครับ ก็ทำการยึดน็อต นะครับด้านเสาประตูแล้วก็บันไดนะครับ แล้วก็ด้านหน้า มาดูนะครับด้านหน้าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็ทำการเอา แผงหน้ามาใส่นะครับเอาคานรับฝากระโปรงหน้ามาใส่แล้วก็ต่อคานรับหม้อน้ำนะครับ ต่อเรียบร้อยก็จะทำการรองประตูนะครับท่านผู้ชม ก็จะทำการรองประตูให้เรียบร้อยพอรองประตูได้ปุ๊บรองกระจกได้ ก็จะทำการไล่เชื่อมเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการไล่เชื่อมนะครับเรียบใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ครับตรงนี้เป็นรอยต่อนะครับตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็น ขายึดอุปกรณ์ภายในแผงหน้าปัดนะครับก็ไล่เชื่อมกันหมดแล้วนะครับนี่นะครับ นี่รอยต่อตรงกลางเลยนะครับ ได้เชื่อมมานี่เลยนะครับท่านผู้ชมครับ นี่มานี่เลยก็อันนี้เป็นขาเบาะครับขาเบาะก็ทำการเชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับ ด้านในก็เชื่อมเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ตรงนี้จะเป็นรอยต่อนะครับรอยต่อชั้นในนะครับ แล้วก็รอยต่ออีกชั้นหนึ่งผมลืมถ่ายให้ท่านผู้ชมดูนะครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับอยู่ด้านในนะครับอยู่ด้านในเหล็กตัวนี้นะครับ อยู่ด้านในเหล็กตัวนี้ก็จะประมาณนี้อันนี้จะเป็น ประกบแล้วนะครับเหล็กชั้นสุดท้ายนะครับ ทั้งหมดจะมี3ชั้นนะครับตัวนี้ประกบรอยต่อแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ตัวนี้ผมจะประกบรอยต่อแล้วนะครับนี่ก็จะประมาณนี้ เหลืออีกด้านบนนะครับด้านบนก็ ยังไม่ได้เชื่อมนะครับแต้มมาเฉยๆนะครับเดี๋ยวค่อยดูการเชื่อมอีกทีนึงนะครับ TOYOTA อัลติสของผมงานตัดต่อตัวถังก็ได้เสร็จแล้วนะครับไปดูกันเลยครับว่าจะสวยงามสักแค่ไหนนะครับ ด้านหน้านะครับเข้าที่เรียบร้อยแล้วนะครับรอยต่อก็ตรงสีเขียวๆนะครับที่ผมทาสีไว้นะครับ ด้านหน้าก็ใส่เรียบร้อย การใต้เครื่องดูเหมือนเดิมปกติทุกอย่างครับนี่ สวยครับสวยเป็นยังไงบ้างท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ กดติดตามกดกระดิ่งด้วยเพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆนะครับผมนี่ สวยเหมือนเดิมครับสวยเหมือนเดิมดูภายในนะครับนี่รอยต่อเสานะครับเนียนไหมครับท่านผู้ชม งานเนียนนะครับเนียนกิ๊บดูบันไดนะครับท่านผู้ชมครับแหมถ้าทำสีเข้าไปแล้วนี่ก็เหมือนรถไม่ได้ตัดต่อเลยนะครับแหมชมตัวเองมากไปหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับท่านผู้ชม ดูคานนะครับนี่ใส่เข้าไปแล้วครับเรียบร้อยครับ รอยต่อจะตรงสีเขียวๆที่ทาไว้นะครับนั่นแหละตรงนั้นเดี๋ยวช่างสีเขาก็ไปจัดการงานของเขาเองงานของช่างศักดิ์ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถูกใจไม่ถูกใจก็ติชมกันได้นะครับสำหรับงานนี้นะครับ ฝากติดตามชมคลิปต่อไปกันด้วยนะครับว่าจะเป็นคันไหนนะครับท่านผู้ชมคันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ พร้อมส่ง แผนกต่อไปนะครับสถานีต่อไปก็คือช่างสีนะครับช่างสีรอรับได้เลยคันนี้เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับวิธีการ ตัด ต่อวงกบประตู TOYOTA อัลติสของช่างศักดิ์ซ่อมรถต้องใส่ใจ ถูกใจท่านผู้ชมกันบ้างไหมครับถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆให้กับท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างศักดิ์ก็ขอขอบคุณมากนะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมแล้วก็ติดตามช่องช่างศักดิ์ซ่อมรถต้องใส่ใจช่างศักดิ์ก็หวังว่าจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอดีๆให้กับท่านผู้ชมต่อไป สำหรับคลิปนี้ช่างศักดิ์ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
You know I'm gonna get.